สวัสดีครับมื้อนี้อยู่ในช่อง มิกกีตาร์ Channel นะครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ การไลฟ์สดไลฟ์สดนี่ยังเนาะคือมื้อนี้
เอ่อเอียงก่อน
ไลฟ์สดนี่ยังก่อน
เป็นไรในแอปเอียงก่อน
แอปยังเนาะ
ลีโม
หึ
ลีโมอย่าง
ลีโมทีวี
รีโมทีวีแม่นบ่
ครับผม
เบิ่งเบื้องหลังการเฮ็ดงานของนักดนตรีครับนี่ก็เป็นออบ ช่องไหนนี่ออบช่อง
ออบคีย์บอร์ดส้มครับ
คีย์บอร์ดส้มแม่นคีย์บอร์ดส้มซื่อๆบ่มี channel บ่
บ่บ่มี
บ่มี channel เอ่อฝากติดตามออบนำด้วยครับผมมือคีย์บอร์ด
แก้วแก้วครับ
กำลังเซตของอยู่ครับมื้อนี้ก็สิเป็นเอเย่น channel
เอเย่นคือผู้ไทย
เอเย่นเอเย่นเอเย่น ทีมของพี่เอเย่น
อันนี้
ไล่สดให้เนาะครับพี่น้องอันไหน
ตั้งของ
ตั้งฟอง
อันนี้จะเป็นเอ่อคอคอสทู
คอร์ดสอง
ใช่เสียงจากเอ่ออาจารย์บอลลี่เมืองอุดรนะครับ
ตัวนี้เป็นหยังนี่
ตัวนี้เป็น เอ็กซ์ พี เอส สิบ
อ่าตัวนี้ได้มาจากไหน
ตัวนี้เป็น
โรงเรียนไหน
ยืม
จากโรงเรียนไหน
อ่าโรงเรียนบ้านบุงเบาใหญ่
เสียง บ้านนี้สิให้อาจารย์ตั้มพาทั่วนะครับพี่น้องไปเบิ่ง พ่อตอดครับ ฮะพ่อตอดสองยังเลย
โอ้อาจารย์ต้นเสกหวานครับฝากกันด้วยครับ
สุดยอดครับ เครื่องเป่ารูปรอคนแรกของเฮา พาไปหาคนรูปรอทั้งพี่ขึ้นมาทั้งพี่เฮาไอ้ตั้ม เอา มาหาไอ้คนรอ
เอาก๊อฟก๊อฟ
โอ้ทรงผมทรง
ผมทรงเขาโอ้
ยังไม่ได้เซ็ต
วานเทพิทักษ์
เซ็ตมันดีครับ เทพิทักษ์ ยังไม่ได้เซ็ตผมครับทำเป็ดรูปรอของเฮาครับ
อิสระ
ทำเป็ด
เคียงเพิ่น อันนี้อันนี้เขาเอื้อนเอื้อนมาอย่างเนี่ย
เป็นมาอย่างนี้ไอ้
พ็อกเก็ตทำเป็ด
พ็อกเก็ตทำเป็ด น่ารักมากครับผม
ให้เราถือบ้างนะ
ไอ้ผู้เป่าถือเนี่ยโอ้คือสมกับคนเป่าแท้ เอ้ยสุดยอดหลาย
เล่นไหมครับของเล่นไหม ของเล่นไหมของเล่น
หาผู้แนกมานี่ ผู้แนก
สวัสดีครับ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  สาย
ช่องฝากช่องนี้
เมา
ช่อง
มีช่องอยู่
ชิมเหล้าชาแนล
ช่อง ท่านได้มีครับเดี๋ยวยังไงนะครับติดตามให้ได้ด้วยครับ
ไป หากันครับ
สวัสดีครับ อยากน้ำเหมือนแนวว่าเจ้าของอยู่จักเป็นยังดอกมางองมาแย่งพี่น้อง
ผู้ตัวปลาสด
อันฝากช่องเจ้าของด้วยครับข้ามตัวชาแนลครับผม
ด้วยชาแนลนะครับ
อ่า ปลาสดจะมีครับปลาปลาปลาอย่างนี้มันต้องปลาเข็งน้อยเข็งไงปลาดุกครับ
ติดต่อ
ติดต่อได้ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หกสี่สองสองสองเก้าครับ ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์
ครับไปต่อที่ให้บ้านนี้ที่ให้อ๋ออบผ้าทั่วด้วยบัตรนะครับผมพี่น้อง ไปใช้เข้าอ๋ออบ หาทีมไลฟ์สดเนาะ
ฮัลโหล check two
ไปหาพี่เอเย่น Channel สุดยอดไลฟ์สดครับผมอันดับหนึ่งของอุบลเลยก็ว่าได้ ไอ้เฮาผ้ายางอ๋ออบสิผ้ายางมือนี่ อ๋ออบคีย์บอร์ดส้มบ่
แมน
ซื้อซองโอ้ยส้มอีหลีอยู่อ่ะอีหลี
อีหลี
ไอ้อ่ะทั่วบัดมื้อนั้นผ้าทั่วล่ะ
ไม่แบบ ตอนนี้ทีมงานไลฟ์สดกำลังเซตระบบอยู่นะครับ
กวนเพิ่นว่าล่ะเสร็จระบบเนาะ
นั่น ไปไปเลยครับ
อีเออ่าเบิ่งการเฮ็ดงานของไอ้เอเย่นครับผม
วันนี้เขาไหลทั้งไหนนี่
อิหยังก็
แอปหยังก็เฮ้อ
อีโมทีวีบ่
แอปยัง
อีโมทีวีเนาะ
เป็นแอปใหม่นะครับแม่นว่า
แม่นเป็นแอปใหม่บ่
น่าจะเป็นแอปใหม่
กำลัง
ตอนนี้
สิลองเบิ่งคือกันบ่เคยไล่ผ่านแอปนี่จักเทื่อ
<laughs>
สิลองเบิ่งคือกัน
อันนี้เป็นการเซตระบบนะครับ
โอ้จักหยังแน่ครับพี่น้อง หลายอันพันอย่าง
เบิร์ดนี่ก็ตกอยู่ประมาณ ตอนนี้นะครับประมาณล้านกว่า
สุดยอดครับไอเอเย็น ช่อง YouTube ซื้อหยังก็ครับไอเอ
เอเย่น Channel ครับ
อ๋อ อ้าวไปเบิ่ง
ข้างบนจะเป็น
ทีมจอ แอล อี ดี บ่
จอ แอล อี ดี
ทางคุณกำลังเซตระบบอยู่ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้จะเป็น
เซตระบบจอ
โอ้
แอล อี ดี อยู่ครับ ยูฮู
อันนี้จะเป็นไฟการขายนะครับ
ไฟการขายครับผมการตลาด
การตลาด
โตเกียวแซ่บคักครับผม
เบิร์ดนี่ฝั่งนี้จะเป็นจอ แอล อี ดี นะครับ
นี่นะครับจอ แอล อี ดี เข้ามีจอภาพชมบรรยากาศเวทีเต็มๆครับ ร่างการครับ สุดยอด
อันนี้ไฟการขายครับ
ได้การขาย <laughs> แซ่บครับ <laughs> ไปเฮาพาไปเบิ่งไปหาแม่ต้อยไปหาแม่ต้อยวันนี้เฮา
บุกไม่ต้อย
บุกแม่ต้อยกันครับ ตรงหน้าครับบรรยากาศดี เป็นว่าพอดีอากาศ เย็นสบาย ทำการไลฟ์สดอยู่ที่ทุ่งนาของแม่นิลุย Channel ครับผม
โมเมนต์ตรงไหนจอนนี่ก็แล้วกัน
บ่แม่นบ่แม่นทุ่งนาพี่จอนนี่ครับ ทุ่งนาไม่ ไม่ยุ้ยหรือนี่ว่านิลุย Channel เนาะครับ
เว้ยปกติ
ไอ้แม่ต้อยอยู่ไสนอบัดนี้ แม่ต้อยแม่ต้อย ไปย่างน้ำหนาไปเลยออบ
ฝั่งนี้จะเป็น
ฟัง
ฝั่งนี้จะเป็นแม่ต้อยครับกำลังถ่ายคลิป
แม่ต้อยกำลังถ่ายคลิป
เดี๋ยวพาไปกวนเลย
ช่องชนช่องนะพี่น้อง ไปหาผีแพรรี่ตลกคนสวยของเรา
เอ่อเอ่ออันนี้เอ่อเอ้ยเพลี่หลายคนถามว่าเอ้ยเพลี่นี่ซื้อเล่นเท่ๆนี่ซื้อหยัง
เออบินกลับ
เออเอายาดมแน่ยาดม
โอ้
เป็นยัง
เอาวิน ตัด
เออเออกูลืม
อืม
ส่องไฟนี่
ส่องเอามี
ช่องมิกครับผมมิก
น้องมี
อันนี้น้องตา
ช่องฝากให้แน่ฝากให้แน่
ฮะ
ฝากให้แน่มิกกีตาร์ Channel
ก็ติดตาแห้งเลย
มิกกีตาร์ Channel นะคะทีมงานแพรวพราวนะคะอย่าลืมติดตามทุกๆคนด้วยนะคะในวงค่ะ ไม่ได้แต่งหน้าอยู่
น้องตาครับน้องตา โอ้ยน้องตาแห้งคน
สวัสดีครับต้า
แดนเซอร์สาวสวย
โอ้สาวสวยพะนะ จุดนี้มากไม่ครับ ตอนนี้แม่ต้อยกำลังถ่ายคลิปอยู่
นี่ไม่ต้อยครับไม่ต้อย
ต้อย
กำลังใส่ขวด
<laughs> โอ้สวยสวยแม่ต้อย
อันนี้เป็นอดีตแดนเก่านะฮะ ตั้งแต่อ่าสมัยอ่าแพ้วตั้งวงใหม่ๆนะครับ
จ้า
แม่ต้อยเป็นแดนเซอร์รุ่นบุกเบิก
เย้า จากแม่ ว่าหันได้เท่าเด้
เอาโอ้อันพี่ต้อยพี่ต้อย โอ้ยโอ้ยขี่กากขึ้นปากกูซะเนาะ
เออตบปากอีของเดียวนี่
ไปเขาเจอเช็คเศร้าแล้ว
กำลัง check sound ครับผมพี่น้องเตรียมความพร้อม ถ้าขึ้นไปเล่นน้ำออบิว
ขึ้นไปเช็คเศร้านะครับ
กำลังสิขึ้นไป check sound ครับผม นี่เป็นมาตรฐานจอ แอล อี ดี ครับผม เพิ่มความสวยงามสีสันอลังการขึ้นกว่าเก่าครับผม เข้าเบิ่งมาหาอาจารย์ตั้มครับผม อาจารย์ตั้มเอาจักจังหวะเนี่ย เช็ค sound นะครับ เอาจักจังหวะให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย เฮ็ด sound อยู่นะครับ ออกกอบสุดรอครับ ดีครับผม นี่แหละครับบรรยากาศข้างหน้าจะเป็นประมาณนี้นะครับผม สวยงามครับ แล้วเบิ่งคลิป จานอบเช็คเก้า อาจารย์สารครับมือเศร้าสุดรอ ตัวบนครับ
ตัวบนตัวบนตัวบน
ตัวบนเนาะ ครับผมมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละครับ ผมเป็นจังไดแน่นอนบรรยากาศ ผมก็ยังเป็นน้องใหม่หัดทายหัด ไม่หยังเยอะนี่ หัดทายยังบ่เก่งนะครับ ผมกับฝากพี่น้องติชมในเด้อครับ ติชมได้เนาะครับ ว่าผิดพลาดประการใด
แมนครับ
แม่นยังเป็น หัดใหม่เนาะครับ
กะ ทั้งสองเหรอไม่ทั้งสองนี่หรือ
แม่นครับไม่ทั้งสองคน
ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามทั้งสองคลิปนะครับ
แม่นครับ
ทั้งสองคลิปทั้งสองช่อง
ทั้งสองช่องแล้วครับ
โอ้ยผิด แมน
ครับผมค่ะขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้มิกกีตาร์ Channel ครับ
อ้ออบมือคีย์บอร์ดส้มครับผม
ครับผม
ฝากพี่น้องไป อีกทั้งสองช่องแล้วครับฝากไปแล้วก็ฝากติดตามทุกคน ในทีมงาน
นี่ทีมงานของเราเนาะ
แมนครับ
ครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย